ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้กะ พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเก่าล่ะพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเนาะช่วง สีดานะครับสีดา สีดาไปเมืองพลนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ สีดาไปเมืองพลกับระยะทางกับประมาณสามสิบกิโลนะครับไปขอนแก่นกับประมาณร้อย นะครับประมาณร้อย ฮอด สี่แยกไฟแดงสีดาเนี่ยขาเข้ามาจากทางโคราชเนี่ยเลี้ยวขวาไปปะท้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปบัวใหญ่ นะครับเส้นบัวใหญ่นี่ไปชัยภูมิก็ได้พี่น้อง บัวใหญ่ไปชัยภูมิก็ได้นะครับไปแจ้งสนามนางไปชัยภูมิ ไปได้หลาย ไปปะท้ายเนี่ยก็ไป สตึกก็ได้นะครับ ปะท้ายไปสตึกนะครับไป พยัคฆภูมิพิสัยไป บุรีรัมย์ก็ได้นะครับไปยโสธรก็ได้ นะครับเส้นนี้ ตรงไปกับไปเมืองพ้นนะครับไปเมืองพ้น เขาขอนแก่น นะครับ อ่าช่วงนี้กา ถนนดีอยู่พี่น้อง คือว่าถนนดีอยู่ ไปได้บ่ละเอาคือจังส่งห่าวเอาอย่าเบียดกูเด้อกูสิ ปิดช่องให้มึงก่อน ฟอร์จูเนอร์สามคันแล่นไล่กันอยู่นี่ ฟอร์จูเนอร์คันนี่คือยังใส่โชคหลายท่าน ข้างละสองคนท่านนี่ ปัดโท ได้โพดเอา ช่วงนี้ถนนดีนะครับช่วงนี้ถนนดีจากสีดามา สิไปเมืองพ้นเนี่ย เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ปรับปรุงแล้วใหม่ๆเลยเบิ่ง ฟังขาขึ้นนะครับฟังขาล่องจังเป็น ยางหมักต่อยอยู่ แอดฟอนอยู่ โอ้พอกันแล่นเร็วแท้ แซงฮอด บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ พอแล่นโพดปิกอัพก็ได้ แล่นร้อยสี่ร้อยห้าวันนี้ไหม เฮ้ย เอาปล่อยเขาแล่นรถพี่น้องบ่แล่นนำเขาดอก แล่นเร็วโพด แซงฮอดรถตู้ ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ จากสีดามาหาเมืองพลนี่เป็นบ่เห็นป้ายควบคุมความเร็วพี่น้อง มาเขตอำเภอบัวไร่ บัวไร่เมืองพล เนาะ สีดามาบัวไร่บัวไร่มาเมืองพลบ่เห็นป้ายควบคุมความเร็ว กับพ่อแน่นะครับถ้าเขาตั้งด่านมานี่ ควบเขาจอดควบเขาจอด แต่คันกล้องติดนี่บ่น่าสิมีคันบ่มีป้าย เลี้ยวซ้ายไปอำเภอบัวไร่ ตรงไปเมืองพล มีรถตู้ชิดซ้ายเลย รถตู้ชิดซ้ายไฟเขียวก็ไปได้เลย เขาแล่นประจำนะครับ ผู้บ่แล่นประจำบ่รู้จักหยัง รอรถชิดซ้าย เห็นไหม ไปไปมา เนี่ยเขาแซง เขาแซงขวาเขาเสย <laughs> โอ้ยนั่นแซงขวาเขาเสยอีกนั่น ขับรถไหม ต้องกันพวกบ่มีมารยาทไว้นะครับ ขับรถ เขานี่ปิดไว้เลย ซุ่มนี่นะครับ ห่างจนรถบรรทุกเขาเขาแซงได้ ที่ไล่ขับรถปิกอัพ รถเก๋ง นะครับ เนี่ยรถมันติดแบบนี้นะครับ ติดติด รถบรรทุกก็แซงอย่างเดียว รถเก๋งรถปิกอัพก็แล่นงึกงัก ช่วงนี้ซ่อมพี่น้อง เทคอนกรีตใหม่เลย ช่วงบัวไล่แยกบัวไล่จะมา เมืองพล เฮ็ดใหม่ซะ หลายสิบปีแล้ว สิพอเกินร้อยแล้ว สามสิบกว่าแล้ว จนมันเสื่อมสภาพหมดแล้ว เฮ็ดบ่คือกัน ถนน ถนนแต่ละสายแต่ละเส้นเฮ็ดบ่คือกันเด้อพี่น้อง บางสายบางเส้นทางนี่เขาสิลงยางแอสฟัลต์ก่อน แอสฟัลต์ปกติปั๊บ เขาจั่งสิปูเขาจั่งสิเทคอนกรีตทับ เส้นนี้ บ่ได้ลงยางแอสฟัลต์เลยบดอัดแล้วก็ เทคอนกรีตเลย คนละสูตร บางสายก็ ซ่อมคอนกรีตแล้วก็ลงแอสฟัลต์ทับ อ๋อ อันนี้ลงแอสฟัลต์อยู่ ช่วงนี้ โอ้ยรถบรรทุกแล่นเลนขวาพี่น้องเอ้ย ตาหน่ายแท้ บ่ยอมเข้าเลนซ้ายเลยเขาคือบ่จับตำรวจ กฎหมายมีไว้เฮ็ดหยังวะรถบรรทุก แล่นเลนขวาเฉพาะแซง อ่ะไก่ฮอดเมืองพลแล้วพี่น้อง ก็ซ่อม เรื่อยๆทางเส้นนี้เนาะ ที่คอนกรีตไม่ไปเรื่อยๆ เพราะท่านได้เสร็จสมบูรณ์อยู่ นะครับคาดว่าปีใหม่น่าจะ เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ